เอาของก้นบาทเรียนซื้อเก่งนะ เร็วเก็บไปแล้ว <laughs> ลูกหมา อ้าว สองคนนี้ไปไหนล่ะ โอ้เดินไปนู่น เดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวยกให้เขากิน ฝนฟ้าเมื่อคืนก็ตกดีแท้ ตื่นขึ้นมาฝนตกก็ตื่นขึ้นมาเลยโอ้ยไม่อยากไปยุ่งมันหรอกยังอยากนอนอีก <laughs> พอดีเมื่อวานนี้เข้าห้องอบด้วย พอเข้าห้องอบเลยโอ้ยมัน นอนหลับมันหลับดีแท้ วันนี้ก็วันที่15แล้ว อีกเพียงแค่ 4-5 วันก็เข้าพรรษา พวกเราชาวพุทธควรอย่างยิ่งที่จะเตรียมพร้อม ว่าเข้าพรรษานี้พรรษานี้ เราจะทำอะไรให้เป็นแก่นสารสาระต่อตนเอง เราจะละอะไรในสิ่งที่ควรละ ในชีวิตของพวกเราที่เราผ่านมานั้น มีสิ่งใดที่ไม่ถูกต้อง ผิดศีลผิดธรรม เราก็มาปรับปรุงใหม่ โดยเฉพาะเราใช้การเข้าพรรษา ซึ่งเป็นตัวหนุนให้เกิดกำลังจิตกำลังใจ ในการละชั่วในการทำดี แล้วก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้เข้ามา ศึกษาเข้ามาอบรมเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ในวัด พร้อมกับ พระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ตลอดจนอุบาสกอุบาสิกา ซึ่งเข้ามาอยู่จำพรรษากันอย่างอบอุ่นหนาแน่น มันก็เป็นโอกาสที่พวกเราจะได้เข้ามาศึกษา มีข้อสงสัยมีข้อธรรมะอะไรต่ออะไรเราก็มาสนทนากันได้ เมื่อเรามีความเข้าใจเราก็น้อมนำเอาไปประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาในสิ่งที่ควรละ เราก็ละไป เราเคยขี้เหล้าเมายาขี้ฝิ่นกินกัญชา เล่นการพนันอะไรต่ออะไรต่างๆ อันเป็นอบายมุข ซึ่งมีอยู่ทั่วโลก แล้วก็ปุถุชน ทั่วไปก็มักจะไปติดสิ่งเหล่านั้นแหละ ทั้งๆที่ตนเองปรารถนาความ สุขความเจริญ และคำว่าอบายมุข มันจะมีความสุขความเจริญไปกับอบายมุขได้ยังไง ก็เมื่อพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นอบายมุข ถ้าแปลเป็นภาษาเราก็ทางแห่งความฉิบหาย ก็เราไปเกือกกลัวคุกคีคุกเข้าอยู่กับทางแห่งความฉิบหายแล้วจะมีความสุขมีความเจริญไม่ได้อย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นเอาชีวิตที่ผ่านมา ก็เป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เราไม่ต้องไปคำนึงถึงมันหรอก แม้เราจะเกือกกลัวมากับอบายมุขมากมาย แต่บัดนี้ปัจจุบันนี้ เราจะชำระมันเราจะแก้ไขปรับปรุงตัวของเราเอง ให้เป็นคนรังเกียจอบายมุข ให้เป็นคนหนีห่างจากอบายมุข ถ้าเราตั้งจิตเจตนาแล้วทำได้ในปัจจุบัน ปัจจุบันก็ดีอนาคตก็ดีเพราะอนาคตก็ไปจากปัจจุบันเมื่อปัจจุบันดีอนาคตมันก็ต้องดี จากนั้นสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติ ก็คือทานศีลภาวนา เราอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความมีน้ำจิตน้ำใจต่อกันนับตั้งแต่บุคคลใกล้ชิดของพวกเราเนี่ยแหละ ในครอบครัวภรรยาสามีพ่อแม่ลูกหลานพี่น้อง เราก็มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันปรารถนาดีต่อกันเอื้อเฟื้อเจือจานเผื่อแผ่แบ่งปันกัน ดูแลกันแนะนำกันช่วยเหลือกันอยู่ตลอด มันก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความใกล้ชิด สนิทสนมไว้เนื้อเชื่อใจกัน มันอยู่ด้วยกันมากขนาดไหนก็ไม่มีการปีนเกลียวกัน ไม่มีความระแวงต่อกัน ความอยู่ร่วมกันของพวกเราก็มีความอบอุ่นมีความร่มเย็น อยู่ในระดับหนึ่งแล้ว จากนั้นศีล ด้วยความเป็นปุถุชนคนมีกิเลสของพวกเรา ซึ่งกิเลสความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหามานะทิฏฐิ มันล้วนอยู่เต็มจิตเต็มใจของเรามาหลายภพหลายชาติแล้ว พอมีสิ่งที่แวดล้อมของเรามากระทบ ทางตาหูจมูกลิ้นกายของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นบุคคลใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่ห่างไกล เมื่อมากระทบด้วยรูปด้วยเสียง ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายของเราก็ไหลเข้าสู่จิตสู่ใจของเรา ก็ไปกระทบเอากิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ใน จิตในใจของเราไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงราคะตัณหา มันก็ฟุ้งขึ้นมามันก็ตื่นตัวขึ้นมา พอตื่นตัวขึ้นมามันก็เอากายวาจาของเราแหละเป็นเครื่องมือของมัน ใช่ว่าถ้าความโกรธมันตื่นตัวขึ้นมามันก็นำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันในการด่าบ้างการฆ่าบ้างการตีบ้าง ก็เกิดการปีนเกลียวเกิดการเบียดเบียนกัน แล้วจะมีความร่มเย็นมีความอบอุ่นไปได้อย่างไร เพราะนั้นเราก็ต้องมีความอดกลั้นต่อกิเลส ควบคุมกิเลสไว้ให้ได้อย่าให้มันล้นขอบล้นเขตออกมา ถ้าเราสามารถควบคุมกิเลสหรืออดกลั้นต่อกิเลสได้ไม่ให้มันล้นขอบล้นเขตออกมา จนนำกายวาจาของเราไปเป็นเครื่องมือของมันไม่ว่าความโกรธความโลภความหลงราคะ ตัณหาทั้งหลายนั่นแหละ ถ้าเราอดกลั้นต่อมันได้เราควบคุมมันได้แล้ว ศีลกี่ข้อกี่ข้อเราบริสุทธิ์หมดโดยไม่ต้องไปสมาทานที่วัดไหนหรอก ไม่ต้องไปกล่าวด้วยปาณาติปาทินากาเมสุมิจฉามุสาอะไรต่ออะไรต่างๆหรอก แต่ศีลของเราบริสุทธิ์ทันที ศีลบริสุทธิ์ เพราะเรามีเจตนา ที่จะควบคุมกิเลสของเราแล้วก็มีความอดกลั้น ต่อกิเลสได้ อันนี้ศีลของเราบริสุทธิ์ ไม่ว่าเราจะอยู่ในบ้านอยู่ในวัดอยู่ในป่าอยู่ในเมือง พอศีลของเราบริสุทธิ์ การอยู่ร่วมกันของพวกเราจะอยู่กันมากขนาดไหนก็ตามหรือน้อยอย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่อยู่ในครอบครัวของเราออกไปจนกระทั่งในวงสังคมทั่วไป ไม่ว่าชาววัดชาวบ้าน ตัวทานแหละศีลนี่แหละ จะเป็นการปูพื้นฐานในการอยู่ร่วมกันของพวกเรามีความสุขความอบอุ่น จากนั้นมาเราก็ฝึกหัดในการอบรมจิตอบรมใจด้วยจิตตภาวนา วันหนึ่งวันหนึ่ง มีทั้งกลางวันมีทั้งกลางคืนตลอด24ชั่วโมง เราจะภาวนาสัก10นาที20นาทีครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไม่ได้หรือแบ่งปันเวลากันไป เราไปทำอย่างอื่นสละเวลาไปขวนขวายแสวงหามาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง หมดเวลาไปตั้งกี่ชั่วโมงหมดเวลาไปตั้งกี่นาที แต่ความรับความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากอย่างไร เราก็ยังสละได้ทั้งๆที่เป็นไปเพื่อความเสื่อมโทรมแห่งธาตุขันธ์ร่างกาย ร่างกายนี้เราบำรุงบำเรอมันขนาดไหนก็ตามเด้อ มันก็มีแต่เสื่อมไปเสื่อมไปถึงที่สุดก็เสื่อมสิ้นไป เรายังสละเวลาสละความยากลำบากเหน็ดเหนื่อยทั้งหลายต่อสู้เพื่อ เรือนกายอันนี้ได้ แล้วทำไมเราจะสละเวลาเพื่อจิตใจดวงไม่แตกไม่ดับบ้างไม่ได้ เพราะจิตดวงนี้ถ้าได้รับการอบรมดีแล้ว ได้รับการบำรุงดีแล้วมันล้วนแต่นำสุขมาสู่ตนเอง ดังในพุทธภาษิตที่ท่านกล่าวไว้ว่าจิตตังดันตังสุขาวะหัง จิตที่อบรมดีแล้วย่อมนำสุขมาสู่ตน เพราะนั้นเราตั้งปริญญาตัวของเราเองเลย เราจะมีการเตรียมพร้อม ต้อนรับในพรรษานี้ เตรียมพร้อมไปดูภาระหน้าที่ต่างๆทั้งหลายภายนอกของเราเราสามารถสละ เวลาแบ่งปันเวลามา เพื่อการอบรมจิตอบรมใจของเราได้มากได้น้อยขนาดไหนเราจะแบ่งปันเวลาขึ้นมา พอเราเตรียมไว้พร้อมเข้าพรรษาเราก็ทุ่มเทต่อ การเข้ามาสู่การภาวนา เพราะการภาวนาเรามีโอกาสเข้ามาภาวนาร่วมกันในหมู่ในคณะ เป็นกัลยาณมิตร คือในวัดในวาที่ท่านอยู่กันอย่างอบอุ่นหนาแน่น มันก็จูงกันไปหนุนกันไป โดยเฉพาะในวัดเราก็ทุกวันพระ ทุ่มหนึ่งเราก็จะมีการลงศาลา สวดมนต์ไหว้พระทำวัดค่ำฟังข้ออรรถข้อธรรม แล้วก็น้อมนำมาอบรมจิตอบรมใจของเราด้วยจิตภาวนา จนเวลาพอเหมาะพอควรแล้วเราจึงค่อยเลิกในการอยู่ร่วมกัน เราก็แยกย้ายออกไป ไป ทำส่วนตัวของเราจะเดินจงกรมหรือนั่งภาวนาอะไรก็ได้แล้วแต่ตามความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละคน ทีนี้ถ้าพวกเรามีการเตรียมพร้อม แล้วก็มุ่งหน้าที่จะปฏิบัติ ที่จะทำให้มันได้ตามที่เราตั้งจิตเจตนาไว้ เชื่อเถอะการเวลาที่ผ่านไปหมดไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเดือนเป็นวันเป็นปี เป็นพรรษา ล้วนแต่จะ หมดไปเพียงแค่วันเดือนปี แต่จะนำคุณค่า อันเป็นแก่นสารสาระคือความสุขความเจริญ มาสู่ชีวิตของพวกเรา เพราะการประพฤติปฏิบัติของเรานี้ เป็นเส้นทางแห่งความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคน จะพากันน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติตั้งจิตเจตนาของเราว่าเราจะปฏิบัติให้ได้ ตลอดตามที่เราตั้งจิตเจตนาไว้ชีวิตเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพร ยะถาวาริวาหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิเชตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสวิชตุสพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา น ติโย วิวัชชันตุสัมภโล โค วินัสตุมาน ภวัตวันตารายโย สุขินติคาโยโก ภวะอภิวาน เส ริสานิจังโวยทานปัจจายโน จายตาร ธรรมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวตา รัตนตยาเตยาสาน โดยคารโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัตถวาน อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต ชายาเสถิธนังราพังโสติภาคยังสุขังพลัง เส ริอายุจวันโนจาโภคังวุธิจยาสวาน สาตาวาสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมภาบุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวตายสทาโสติ ภาวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันกันไปให้ทั่วถึงทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน